เพื่อนๆคะ เนื่องจากวันนี้เป็นวันคล้ายวันเกิดของตัวเองนะคะ ก็จะให้ของขวัญตัวเองสักหน่อย ก็ซึ่งมีคนเขาก็ให้สตังค์มาแล้วนะคะ เดี๋ยวเราไปดูว่า เราจะซื้ออะไรที่ น่าจะเป็นวัตสันกับบูธนะคะ เพราะเป็นวันเกิดของเรา เขาจะมีอะไรพิเศษหรือเปล่า เราจะไปดูกัน ตอนนี้ ออกจาก ที่เล่นยิมมาก่อนนะคะ เรามาทานอาหารก่อนแล้วเดี๋ยวกลับเข้าไปใหม่ได้ค่ะ เราไม่ต้องเอากระเป๋ามาเพราะเรามีโทรศัพท์สแกนจ่ายได้อยู่แล้วนะคะ ในเงินในโทรศัพท์ เพราะฉะนั้นคุณจึงต้อง ถือโทรศัพท์ไปทุกหนทุกแห่งเพราะมัน สามารถจ่ายค่าอาหารหรือค่าของได้ค่ะ เราลงบันไดเลื่อนนะคะ เราลงจากชั้น6ค่ะ เมื่อกี้ไปเล่นมาประมาณเกือบ ชั่วโมงหนึ่งก็ได้เหงื่อเยอะเนี่ยผมเปียก ยิ่งผูกผมไว้ผมก็ยิ่งเปียกนะคะก็เลยต้องปล่อยผม โอเคเพราะเราเหงื่อเยอะช่วงเล่นกีฬา อันนี้ลงมาชั้นที่5ยังไม่เจอแล้ววัตสันยังไม่เจอบูสนะคะลงต่อ รู้สึกน่าจะอยู่ชั้น4มั้ง นี่ก็เป็น ชั้นที่5เราออกกำลังกายที่ชั้นที่6นะคะ คลิปนี้พาเพื่อนๆมา ที่ร้าน ซื้ออะไรให้ตัวเองดีเอ่ยแล้วก็นึกว่า ตอนนี้อะไรของอะไรเราหมดนะคะที่เราเคยใช้อยู่ที่หมดก็คือมี ครีมกันแดดก็ยังอยู่ครีมทากลางคืนนะคะ ครีมบำรุงผิวตอนกลางคืนความจริงก็ยังมีอยู่นะเดี๋ยวเราไปดูก่อนว่าเราจะซื้ออะไรนะคะ ชั้น4ก็ยังไม่ใช่บูธไม่ใช่วัตสัน เดี๋ยวต้องลงอีกชั้นหนึ่งนะคะ ชั้น4ไม่ใช่เป็นธนาคาร ลงมาอีกชั้นหนึ่ง ชั้น4เป็นธนาคารค่ะ ธนาคาร ซื้ออะไรดีเนาะ <laughs> มันก็มีครบทุกสิ่งทุกอย่างแล้วนะ จะซื้ออะไรดี รองเท้าก็เพิ่งซื้อไป เสื้อก็เพิ่งซื้อไป โอเคตกลงว่าวัตสัน อยู่ที่ชั้นที่3นะคะชั้นที่3ที่บันไดเลื่อนเรามองชั้นที่3ที่บันไดเลื่อนคือ ชั้นที่3ก็จะมี บูธกับวัตสันเดี๋ยวเราเข้าบูธก่อนนะคะ เข้าบูธก่อนเพื่อน ซื้ออะไรในบูธดี มีอะไรบ้างเอ่ย มีอะไรโปรโมชั่นบ้างที่บูธ สวัสดีค่ะ